โอ้โห วีจิขา วีจิขา
เย็บบอด
อุ๊ยเพื่อนอะไรอะคะ วีจิชอบทานช็อกโกแลตไหมคะ
เย็บบอดเลย
เลอะหมดเลย
เฮ้ยเย็บบอดเลย
เลอะหมดเลย
เย็บบอด
นี่ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ นี่ ถูกใจไหมคะ ไหนโชว์ฟันดำหน่อยเร็วโชว์ฟันดำโอ้โห ฟันดำ เดี๋ยวต้องแปรงฟันนะคะลูกรู้ไหมคะ ถูกใจไหมคะโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ ตอบป๊าสิโอเคไหมคะโอเคไหมคะ โอเคไหม นี่ดูตอน โอเคไหมคะ
ยำละ
อะไรนะคะโอเคไหมคะ
เฮ้ยอะไรมาแล้ว
โอเคไหมคะ โอเคไหมคะอะไรโชว์ฟันดำหน่อยค่ะ นี่
ฮันยำเลย
ฟันดำเลยฟันดำเลยก็หนูอยากกินช็อกโกแลตไงลูก แต่ต้องแปรงฟันนะคะ แปรงฟันนะคะโอเคไหม โอเคไหมคะ